สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าเหรียญกษาปณ์เหรียญที่ระลึกเหรียญหมุนเวียน วันนี้มาพบกับผมคนเดิมในช่อง plp channel fc นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวและแนะนำเหรียญ10 บาทเหรียญ1บาทและเหรียญ25 สตางค์ที่เป็นเหรียญหมุนเวียน3 ปีพศนะครับ เรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับเป็นเหรียญ25 สตางค์หมุนเวียนปีพศ 2543 ด้านหน้าของเหรียญ25 สตางค์หมุนเวียนจะเป็นพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์เฉียงเบื้องขวาของเหรียญ ส่วนด้านหลังเหรียญกลางเหรียญจะมีพระบรมธาตุเจดีย์วัดพระมหาธาตุวรวิหารเป็นเหรียญกษาปณ์หมุนเวียนอลูมิเนียมบอนขนาด 16 มิลลิเมตรน้ำหนักของเหรียญ 1.9 กรัมเหรียญนี้นะครับมีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 298,000 เหรียญซึ่งเหรียญ25 สตางค์ปีพศ 2543 แบบปกติ ด้านหัวกับด้านก้อยจะสลับกันนะครับ สำหรับเหรียญ25 สตางค์หมุนเวียนแบบผิดปกติพระเศียรเอียง หรือเหรียญพระเศียรเกือบตรง วิธีสังเกตถ้าหมุนเหรียญแล้วพระเศียรเอียงหรือเกือบตรงแบบนี้จะมีราคาที่เล่นหากันอยู่ที่หลักร้อยนะครับ พระเศียรเกือบตรงแต่ถ้าเป็นพระเศียรตรงจะมีราคาหลักพันนะครับ มาต่อกันที่เหรียญที่2กันเลยนะครับ เหรียญที่2จะเป็นเหรียญ10 บาท แต่วันนี้จะมาพูดถึงเหรียญ10 บาทที่ระลึกกาญจนาภิเษกปีพศ 2539 สำหรับเหรียญรุ่นนี้นะครับจะมีด้วยกันทั้งหมด2บล็อกคือบล็อกไทยและบล็อกอิตาลีจำนวนการผลิตของทั้ง2บล็อกจะอยู่ที่ 181,490,000 เหรียญสำหรับบล็อกไทยจะมีจำนวนการผลิตที่น้อยกว่าบล็อกอิตาลีบล็อกอิตาลีจะมีจำนวนการผลิต120 ล้าน ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระบรมรูปของสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผินพระพักตร์ตรง ส่วนด้านหลังของเหรียญจะเป็นสัญลักษณ์กาญจนาภิเษกฉลองสิริราชสมบัติครบ50 ปีสำหรับเหรียญปกติ พระพักตร์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 กับตาสัญลักษณ์กาญจนาภิเษกจะหันขึ้นไปทางเดียวกันนะครับ ส่วนเหรียญที่ผิดปกติ พระพักตร์กับสัญลักษณ์กาญจนาภิเษกจะหมุนไปคนละทางนะครับ จุดสังเกตให้ตั้งเหรียญขึ้นนะครับ แล้วหมุนเหรียญ ถ้าพระพักตร์กับตาสัญลักษณ์หันไปคนละทาง แสดงว่าเป็นเหรียญที่ผิดปกติ จะมีราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณเหรียญละ 3,000 ถึง 5,000 บาท ขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญและการตกลงระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายด้วยนะครับ มาต่อกันที่เหรียญที่ 3 เหรียญสุดท้ายแล้วนะครับ เหรียญสุดท้ายจะเป็นเหรียญ1บาทตราแผ่นดิน ที่มีจำนวนการผลิตที่สูงที่สุดของเหรียญกษาปณ์ไทยนะครับ มีจำนวนการผลิตที่สูงถึง 883 ล้านกว่าเหรียญ เนื่องจากจำนวนการผลิตที่สูง จึงมีบล็อกที่ผลิตผิดพลาดนะครับ ไปดูบล็อกพระพักตร์ตรงก่อนนะครับ ด้านหน้าของเหรียญจะเป็นพระบรมรูปของรัชกาลที่ 9 ส่วนด้านหลังเหรียญจะเป็นตราแผ่นดิน เหรียญปกติ พระพักตร์กับตราสัญลักษณ์แผ่นดินจะหันไปคนละทางกันนะครับ แต่เหรียญที่ผลิตผิดพลาด พระพักตร์ในหลวงรัชกาลที่ 9 กับตราแผ่นดิน จะหันไปทางเดียวกันนะครับ ไปดูตัวอย่างเลยนะครับ ให้ตั้งด้านหัวขึ้นนะครับ และหมุนเหรียญหรือพลิกเหรียญแบบนี้นะครับ ถ้าพระพักตร์กับตาสัญลักษณ์หันไปทางเดียวกันแบบนี้ จะมีราคาและมีการรับซื้อถึงเหรียญละ 4,000 ถึง 5,000 บาทนะครับ ก็จบลงแล้วนะครับสำหรับเหรียญที่ผิดปกติ และมีราคาเกินหน้าเหรียญให้เพื่อนๆจำไว้นะครับ ถ้าเป็นเหรียญปกติ เหรียญปกติพระพักตร์จะเป็นพระพักตร์สลับนะครับ ส่วนถ้าเหรียญที่ระลึกจะเป็นพระพักตร์ตรงนะครับ เพราะฉะนั้นเหรียญที่มีราคาแพงจะต้องเป็นเหรียญที่ผิดปกติก็คือ เหรียญหมุนเวียนพระพักตร์ต้องเป็นเหรียญพระพักตร์ตรง แต่ถ้าเหรียญที่ระลึกพระพักตร์จะต้องเป็นพระพักตร์กลับนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปวิดีโอนี้ผมฝากกดไลค์กด Subscribe หรือกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนในคลิปต่อไปนะครับ